บอกพี่น้อง เปิดกูสดพะโล
สดน้ำเนี่ย
สดคำเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ยชูรสมาหลายแท้ เบนกูเพียงละเบนเอ้ย
แต่งอนผมบังให้
พี่น้องโอ้ยได้หมวกโอ้ยขอบคุณครับได้หมวกด้วยใครให้หมวกอ่ะใครได้เงิน
ผม
บอส
อย่าเอามาขอมาเอาหมวก
เอาอันนี้เนี่ยตอนม้วนแน่นี่
ไม่ไม่
นิดนึง
อร่อยมาก จริงๆแม่
เต้าหูก็ได้เต้าหูก็ได้
กินน้ำจิ้มด้วย
แม่ น้ำอร่อยดึกดึกขึ้นใหม่
ปากเบี้ยว
ไม่กินเอาไว้
เบี้ยวกว่าเก่าอ่ะดิ
แม่ แม่อร่อยมากเลยมะเดียว
อ๋อ
ใส่ชูรสเยอะเหรอ
ชาลิ้นชาปากชาปนา
ไอ้มีน้ำไหมหิวน้ำ
เอ๊ะเอ๊ะประกันไปหรอบ่
บอกเลนว่าเลนเบ้นบอกเลนโอ
เอาน้ำขวดไหมน้ำขวดเปล่าไหม
เอาหมูเร็วกิ้นหมูเร็วถ่ายหมูอย่างนี้
ป้าชูรสแม่นัมเบอร์วันจริงๆกลัวแม่โรงงานใช้ชูรสมาอยู่นี่เมิด
อร่อยนะพี่ทำกับข้าวอร่อยนะจริง
ชาลิ้นชาปากชาปนา
นั่นเห็นไหมชาวนักกิจศพด้วยมันกูตายเอาบทสู้ตอนนี้ อร่อยอร่อยอร่อย
เอ๊ะแซ่บปะ
อร่อยไหม
พี่เขา
ได้
เป็นผู้แนวล่ะ
เยอะไหม
อายุเปียปากแหละอืม
อื ม ไข่เป็ดไหมเนี่ย
ฮะ
บอใครทาน
รอบแรกรอบแรกมันได้เสียละแบบ
ต้องใช้ไข่
โปรตีนเนี่ย
ไม่ได้ก็ไม่
ต้องใช้ไข่งูจงอางก็ที่หลัง
รอบสอง
เฮ้ยอร่อยอร่อยน้องทำอร่อยมาก
ถ้างานบวชนะบอกได้พี่สิบเอสเขาเขาให้
พี่พี่ต้องอยู่
แม่แซมบวชเตะ
พี่ต้องอยู่บวชไหม
เออน่ะ
ตำบวชสองรอบแล้วบวชปลาน้ำ
ต่อไปคือบทถาวรบทรอบสาม
ก็ไงวันไงบอกคุณจังไงทำทำแจก
บิ๊กอร่อยอยู่นะ
แมน
ทำตั้งสิบหม้อ
มาไม่แซ่บ
อืม
บ้าเลยลูกฉัน
อร่อยอร่อย
ลูกฉันคนคิดคนสวย
กินหมูน้ำเน่
ไม่กินหมูกิน
กินเยอะ
มันเป็นมุดเป็นมุดเดี๋ยว
เป็น ไม่กิน
ๆมึงไปได้ยังไงอุ้ย
อะไรกินพะโล้จะไม่กิน
มึงไปได้ยังกับผัวกูถามแน่
นั่นอีกแล้วคืนอีกแล้วเจ้าแม่องค์ดำเจ้าแม่แสนสิริ
มึงเป็นอะไร
คืนแล้วพี่น้องเอ้ยหูหนวก
ตั้งแต่ติดตามพยาบาลเนี่ยเทือสองเดือนเดือนนี้เปลี่ยนไปกูแนว
เอาเลยเปลี่ยนกับมีผัว
โอ้
อย่าวุ่นวาย
ยไปหลอกกันเขาประกันเขามาหลอกขายประกันเอาพนักงานสามสี่สิบคนไปขายเขา
ไม่ประกันคุณ
เขาว่าจะมาคุยนั่นเดี๋ยวนี้ค่ะ
ประกันคุณต้องทำ
เออ
บอกบ่อยแล้วบ้างไงโอกาสโอเคโอเค
เขาหลอกขายประกันเขามาตีสนิทค่ะ
อร่อยนะ อุ้ยอร่อยนะ
อร่อย ถ้ากินถ้ากินกับข้าวแต่ว่ากินไม่กินเราไปกินขอแรงพี่น้อง
จะใคร จะใครไม่เคยหาห้างเลย เรื่องนี้ไหม
เราไปกินขอแรงแล้วอย่างเราอ้วน จ้าจะไปใส่ จะไปก็ว่า บ่ได้ไป
ยายสูบแบ่งโซจูบ่ได้นอ เฮ้ยเสียงอ้อยแม่เออเสียงอ้อยแบบคือยังแบบอ๋อคือยังง้อหน่อยออกลูกไว้พี่น้อง
เนี่ย
อ๋ออุ้ยเฮ้ยได้หมวก
ได้หมดอีกแล้วผู้ใดได้เงินผู้ใดได้เงิน กับแฟนเธอได้เงินมาแมันบอก
สูงยุบถิ่น
โอ้
แต่ละมือแต่ละเดือนแบบไหน
ยายโนอะไรนะ
นี่หนูแผนกกองแตก
อันนี้เอาเด้อ
เร็วๆพี่น้องก็กดถอนขออิ่มมันโดนมาได้เดี๋ยวบอกมันอิ่มกินไข่มันแกน
โอ้ยไอ้แฟนก่อนแน่
บอยมาป่อนยังมาหาจัดแจงอยู่นี่ ซื้อบักโนดไม่ได้
ฉัน ฉันหูยังไม่ได้ใหญ่แฟนป้อนน่ะนะ
ซื้อโนดไม่ได้ซื้อน้องลูกแก้วนักการ น้องหอยเอง
บ่ได้เป็นง่อย
บอกไปสวยไปสิเธอ
โอ้ย
พึ่งย่างมันก็แซ่บแท้ โอ้ยมาโลยังก็แซ่บ
เอาร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งหลอดถ้าเกิดสองหลอดสองเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
บอกให้กันเรื่องหัวบอกกล้วย
บอกแม่ต้องไปนอนแล้ว
แซ่บข้าววะ
ค่ะ
แซ่บดี
เอาชิ้นอันชิ้นอย่างกว่านั้นกล้องมากินไปนี่
อิ่มแล้ว
ไปกินจังไอ้ที่ว่าเขากินกันนี่ถอนแต่ครูชินจังชอบบอกอยู่นะว่าเวลากล้องแบบออกไปข้างนอกไม่ได้ก็ใช้ครูชินจังเนี่ยเป็นที่แบบชอหรือเฮียง
ยังเคยเห็นชอลีเฮียง
ชอไหม
อะไรคือชอลีเฮียง
ชอลูกเฮียง
ชอแม่ชอวอแม่
ชอ
ชอวอแม่อุ้ยทำประจำเลย
มา มาหารักษาผมเหมือนกัน
อะไรเนาะนี่เนาะ
โอ้ยบอกอันนี้จนมันหนอกข้างนอกบอกกล่อง
มันบอกกิบ
มึงไปกินหญ้าไปกล่องไปมึงกินปลาได้มืออื่นด้วยยี่สิแตกจะได้พะโล้ไหล
มื้อนี้นะจะได้กินครับ
พี่น้องฝากกดก่อนก่อนเมื่อยผลิตตนพยาบาลฟินแลนด์เมืองหนาแล้วบ่ไหวแล้ว
มันมันห้อย
กดดีหรือ
ได้สิเบิร์ดเอายาสีฟันมัน
สีซื้อบ่ซื้อกดไปก่อน
ไอ้ซี่ขอแคบแคบขอขอแคบมุยดิเอาอยู่บ่
ตัวอย่างกับมี
อันนี้บุ้ยของขายกับพี่น้องเอ้ยมือบ่ได้ขายแล้วล่ะ
แคบหมูผู้ใด
ตัวอย่างบ่มีด้วยจ้ะ
บอกแคบหมูผู้ใดพ่อใหญ่หนุ่มดิ
เอามีมีมีตัวอย่างเหรอได้ไง
นี่
พ่อใหญ่หนุ่ม มาขายแคบหมูทำไม
เก่า
เอามาโหลด มีเจลบ่
นี่ดีไปกินกับนี่มานี่อร่อยมากนี่ทำไมเธอทำกับข้าวอร่อยวะ
ฉันทำเมนูได้เยอะมาก
เอาเขาบ่
จริงเหรอ
ใช่ไม่สีเหลืองไม่งั้น
เอาเขาบ่ประธาน
เอาเจียวไม่ระเบียนในตู้เย็นนะเรามาคุย
บอบอบอ ทำกับข้าวอร่อยจริงนะไม่พูดเลยนะ
โอ้ยตะกี้ฉันเห็นโลกท่านผม เออ
เธอเนี่ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมยาวแล้วนะ
นี่อยากจับอยากวายอยากดู
กระเทียมมานี่
อยู่สมัยคือเธอเด้ออ้าวหันเยี่ยมเอาหันกวนแมนโอ้ยเกิดมากวนหนึ่งหกหกเก้าชัว มันกูตายกูกันหายใจประสัน
โอ้
เขาว่า
ย
เบิร์ดเบิร์ดเท่ากับมีขายตลอด
ยังก่อนนะ
บทที่ลีไม่เอาบทที่ลีบทที่ลี
ทำไมว่านแม่เตรียมของแม่
บ่แม่ บ่แม่เขาว่าเบิร์ดเท่ากับมีขายตลอด
หมดอีลีไม่หมดจริงๆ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 เอาเจียวมาเร็ว
เบิร์ดกับพี่ชายตลอด
พันหลอด เว้ย
ฮะ
เหลือพันหลอด
เขาเบิร์ดเท่ากับมีขายตลอด
หยุดดราม่าใครใครดราม่าอะไรอ่ะดราม่าเรื่องอะไรอ่ะ
โรงงานเขาบ้านนอกเขาผลิตก็ซื้อเขาโลทอน ซื้อไปก็ได้กินอยู่ดอก
งดดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
แก้วนั่นเขาไปเห็น
ไปด่ามายังอยู่
เอาเจียว อันนี้เจียวคุยหรือมาซู
บ่แก้ว
จะย่านแท้
แก้วน่ะ
พวกกล้ากินก็ก็ยังจระบีรสดีสู
มันมันมันสิเบิดแล้ว
ว่าแมันจระบีรสพเย็นเลิศรสสำหรับพเย็นเลิศ
มีเสียงบ่ ถามไม่รู้เลยว่ามีอีกบ่ไม่ต้องเสียงไป
อืม
เอาเอาเต็ม
อันนี้น้ำตาเหมือน
กินกับอันนี้สิอร่อยนะ
ขอเต็มเต็มกับบูเลยบ่
อร่อยนะเธอ ไปกินกับนี้เลยเชื่อพี่
อ่ะแคบหมูขึ้นตะกร้าให้แล้วจ้า
มา ขออนุญาตชิม
อย่าบอกว่าแคบหมูได้โปร
อุตส่าห์เปลี่ยนฟันไปแล้วสู
โอ้ย
บัตร
หมดแปลว่าอะไรอุ้ยไอ้
บัตรท่ามือแรกเพิ่นจุบไปเลยนะสิ
อุ้ยไอ้หมดแปลว่า
บอเหลือฮะแคบหมูได้โปรเหลือสามร้อยสี่สิบบาท
มึงอย่าตื่นเต้นราคาทำแบบว่าเลยอุ้ย
บัว ผมว่าสามร้อยหกสิบ
ใช่
มื่อนี้สามร้อยสี่สิบบาทจ้า
มันจอดเที่ยวกับจอดอย่างเดียว
ว่ากับสำหรับที่สิบเรายังมึงยังยังตื่นเต้น
อันนี้อะไรอ่ะ
ว่าสามร้อยหกสิบเต้นอุ้ยตาย
มาเดี๋ยวมาขายของช่วยหน่อยเมื่อวานฉันแต่งหน้าเทรนเธอนั่นน่ะ เหมือนเธอมากกูใส่วิกออกไปกว่าโอ๊ยมันเรียกมาเดี่ยวบ้างสิล่ะ
ทุกคนกดเลยค่ะกดเลยค่ะ กดเลยกดเลย
แม่เรามีเรื่องคุยกันอยู่นะวันเปิดวงแม่ต้องแต่งหน้าให้ผมนะ
กดเลยทุกคน
ชุดเพชรยุ่ใส่ระเบิดเนี่ย
ต้องใส่บีไหมคะ
ฮะ
ต้องใส่บีปะ
โอ้ยมาเดี๋ยวโอ้
โอ้ยหมู่บ้านสามร้อยหกสิบกว่าวะ
เธอฉันไม่กินนะฉันกลัว
สามร้อยสี่สิบกดสั่งเลยค่ะไม่ราคานี้ก็ราคา เก้าจุดเก้า นะคะ
ไม่ต้องกินมันตีเมื่อนั้นเลย
เออนี่นะว่าเขากิน
เฮ้ยอยากให้เอฟซีได้ชิมฝีมือการทำพะโล้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากเลย
เขากินอันนี้นะ
เป็นไงบ้าง
ใส่พี่น้องไข่ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะไข่ห่างหั่ง
ไป ใครข้างข้าง
แต่ไม่กินนิดหน่อยกินตื้อๆ
โอ้ยไม่หัว
สองหน่วยแล้วสองหน่วยแล้วแซ่บอยู่ ก็มาร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหน่อยมึงจะยังไปบุกภาคนี่ซอยกันนะมาหากินเนี่ยบอกคุ้ย ยังมีปัญหามาก
อย่าฟังบอลโนนร้องเพลงไหม
เออ
ถึงเขาหลอกก็ได้
ลำโพงสมที่เส้น
ถึงเธอ
เจ้าเจ้าเจ้าบักห้านี่ประเดี๋ยวซัพพอร์ต บาสเธอจะหย่ำหลายแถมสิรู้ที่เห็นเห็นเห็นมาหลายอยู่นั่นน่ะ
จงไว้คุณลูกเกี่ยวเพียมแน่ เอาว่า
กูแดกแม่แหละกู
อะไรล่ะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร
เนี่ยนี่อันนี้อันนี้ กูว่าขายแม่มันแล้วกูศูนย์อยู่ดิ
เออ
เป็นไปเลย
กูบอกงูก็แล้วมันเด็กเอฟซีมันเนี่ย
โอ้ ยเฮ้ยไปแล้วว่าได้ว่าเราพี่น้องอืม
แม่เบิด
เคยว่านางหัวเลยจะเจ็บท้องล่ะ
พึบไปเลย
กูศูนย์
ฮะ
แม่เบิด
เจ็บไปเหรอ
แล้ว
เอากระบอกว่าอย่างแน่ดูสิมากินโชว์ซื้อได้บ่กล้องเบ้า
ยุ่ง ยุ่งมาเลยว่าเป็นยังคืนนี้จากการเกิดเรื่อง
เฮ้ยอะไรไปเนี่ย
หาหัว
มาเดี๋ยวมาพูดหน่อยเร็วๆเขากินข้าวอยู่
หาหัวอยู่
พี่แซมมาพูดเร็วๆ